โรงเรียนเอกปัญญา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยดอกเตอร์รัฐศาสตร์ พานิชพงศภัค และนางมยุรา พานิชพงศภัค เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน ซึ่งมีความปรารถนาอันแรงกล้าในการสร้างโรงเรียนที่ดี มีคุณภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน ให้กับบุตรหลานของชาวอำเภอสมเด็จและพื้นที่ใกล้เคียง โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนเอกปัญญา ซึ่งหมายถึงการสร้างความเป็นเอก หรือความเป็นเลิศในด้านความรู้และปัญญา ให้เกิดแก่นักเรียนทุกคนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนนี้
กล้าคิดต่าง กล้าทำต่าง กล้าที่จะออกจาก safe zone มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มั่นใจในตัวเอง และกล้าที่จะลงมือทำ ดิฉันนางมยุราพานิชพงศภัคผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียน และผู้ก่อตั้งโรงเรียนเอกปัญญา ด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ที่อยากสร้างให้โรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ เป็นโรงเรียนที่มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต เป็นโรงเรียนอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นเลิศทางวิชาการ ผสานเทคโนโลยี มีมาตรฐานสากล บนรากฐานความเป็นไทย ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนเอกปัญญาได้รับการพัฒนาและเติบโตเรื่อยมาเราจะพัฒนาในทุกๆด้านอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนเอกปัญญาทุกคนเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของจังหวัดกาฬสินธุ์และของประเทศชาติต่อไป
โรงเรียนเอกปัญญาได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า โรงเรียนเอกปัญญาเป็นเลิศทางวิชาการ ผสานเทคโนโลยี มีมาตรฐานระดับสากล บนรากฐานของความเป็นไทย โรงเรียนจึงได้ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนและการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารจัดการที่ดีและมีประสิทธิภาพส่งผลให้โรงเรียนเอกปัญญา มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าเรื่อยมา จนได้รับความเชื่อถือและความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในพื้นที่อำเภอสมเด็จและใกล้เคียง โรงเรียนเอกปัญญา มีนักเรียนในระดับชั้นประถมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน และมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า คน โรงเรียนเอกปัญญาให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการที่ดี มีความรัดกุมและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนจึงได้สรรหาผู้บริหารที่มากด้วยประสบการณ์และมากความสามารถเข้ามาช่วยในการบริหารโรงเรียน และเนื่องจากโรงเรียนเอกปัญญาได้มีการจัดการเรียนการสอนหลายระดับชั้น โรงเรียนจึงแบ่งภาระการสอนของครู โดยให้มีผู้บริหารแต่ละช่วงชั้น เพื่อให้การบริหารงานด้านวิชาการได้มีประสิทธิภาพ จากการสร้างความเข้มแข็งด้านพื้นฐานการศึกษาให้แก่นักเรียนทุกคน นอกเหนือจากการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน อันเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินงาน ทำให้ผลลัพธ์ทางการศึกษาของผู้เรียนเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง กล่าวคือ จากการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระดับชาติทั้ง โอเน็ต และ เอ็น ที พบว่านักเรียนของโรงเรียนเอกปัญญา มีค่าเฉลี่ยผลการสอบสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา และมีนักเรียนที่สามารถทำคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษในทุกปี ส่วนในเวทีการแข่งขันทักษะทางวิชาการที่แต่ละหน่วยงานได้จัดขึ้น โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในทุกเวที และได้รับรางวัล สร้างชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนโดยตลอด นอกจากนี้นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก มัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก ยังสามารถสอบเข้าแข่งขันศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาได้เป็นจำนวนมาก โรงเรียนเอกปัญญาได้มุ่งเน้นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ควบคู่กับการพัฒนาด้านวิชาการ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ทั้งในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้เป็นคนเก่ง คนดี และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยการจัดหลักสูตรและโปรแกรมการเรียนการสอนที่สนองตอบต่อความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย รวมทั้งโครงการส่งเสริมกิจกรรมผู้เรียน อาทิเช่น โครงการด้านกีฬา การส่งเสริมมารยาทอันดีงามของไทย การส่งเสริมด้านภาษา การเข้าค่ายทางวิชาการ การทัศนศึกษานอกสถานที่ เวทีส่งเสริมการแสดงออกของนักเรียนตามความสนใจและความถนัดการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม นอกจากนั้น การส่งเสริมให้นักเรียนเคารพในสิทธิของผู้อื่น โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนที่มีบทบาทในการจัดกิจกรรม และมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับคณะครูในกิจกรรมต่างๆโรงเรียนมีการจัดระบบการติดตามช่วยเหลือนักเรียนในด้านการเรียนการสอน ด้านพฤติกรรมและด้านอื่นๆ โดยมีที่ปรึกษาติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีฝ่ายปกครอง ฝ่ายแนะแนว คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือทั้งระบบ จัดให้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง การประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการโรงเรียน เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะในการพัฒนาและปรับปรุง เพราะโรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน โรงเรียนเอกปัญญาจึงได้จัดสภาพแวดล้อมให้มีความสะดวก สะอาด สวยงาม และปลอดภัย
For me, Ekpanya School, it's not just a building. It's a place that has become a second home to me. A place where I've met best friends. It's a place where I've learned so much about myself and the world around me. Are you looking for a place where you can grow, learn, and become the person you want to be? A place where you can create memory that you will never forget? Come and see for yourself why our school is the perfect place for you.
大家好，
大家好，你好，我叫王优。
你好，我叫白丽香。
你好，百丽香。
你好，网友。
百丽香，你觉得我们的学校怎么样啊？
我觉得我们的学校朋友挺多，老师们都很好，学校风景也好，所以我就把学校当我的第二家。学校里面还有高大教学楼、咖啡厅、游泳池、有足球场。学校后面还有贝特湾公园，让我们快乐学习。所以我爱一本亚学校。แล้วหวังโยล่ะคิดว่าโรงเรียนของเราเป็นอย่างไรบ้าง
我觉得从在这里开始学习，老师都照顾好我们，也带我们参加很多汉语比赛，所以我就喜欢这里学校。希望大家来我们学校学习汉语。
อยากเก่งภาษาจีนแบบพวกเราสองคนต้องมาเรียนที่โรงเรียนเอกปัญญากันนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่กันสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน 再见。
再见。
ความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมดังกล่าว ได้สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจในการบริหารและการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกปัญญา เพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ที่ต้องการให้ลูกหลานชาวอำเภอสมเด็จและพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีโรงเรียนที่ดี มีคุณภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน ซึ่งเราชาวเอกปัญญาจะจัดการศึกษาให้สนองตอบต่อความต้องการของผู้เรียน และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้ตรงกับความต้องการของแต่ละรายบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเราเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้หากทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับการจัดการเรียนการสอนที่ดี